กราบสวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับช่องเป็ดยางนะครับผมวันนี้ผมมีเกมใหม่จากค่าย พี จี มาแนะนำชื่อเกมว่าต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับผมอ่าแล้ววันนี้ผมจะหน้าเรากดเข้ามาหน้าหลักนี่คือไอคอนของมันนะครับผมมันจะเป็นฟรีเกมเข้าหน้าหลักไว้อะวันนี้นะครับผมผมจะอธิบายเกี่ยวกับเกมนี้ว่าเข้าเข้า free spin ยังไงตัวคูณเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปั่นให้ดูกันแต่ว่าวันนี้เราผมจะอธิบายก่อนไอคอนแรกก็คือลักษณะลักษณะ Y นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้สามตัวหรือ สี่ห้า ตัวเข้าไปก็เวลากดตัวนี้เข้ามานะครับผมจะสามารถเพิ่มตัวคูณได้ตลอดอ่าลักษณะ Y เป็นตัวสีทองเลยอ่าลักษณะกระเป๋าแห่งอ่าโชคกับลักษณะกับอ่ากระเป๋าเขย่านะอ่านี่จะเป็นซองการ์ดที่อ่าเขย่าแจกตัวคูณลงมานะครับผมอ่าแล้วก็ลักษณะต้นไม้นะครับผมตัวนี้จะเป็นต้นไม้ก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นมันจะเป็นเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อมาเป็นอ่าอ่าตัวกินต่างๆนะครับผมอ่าลักษณะตัวคูณพอกินเข้าก็จะเพิ่มหนึ่ง สอง สามถึงห้านะครับผมอันนี้ถ้าเข้าฟรีเกมแล้วอ่าตัวคูณจะเข้าตัวคูณจะเป็นตัวคูณล็อกจะเป็นอ่ากินล็อกนะครับผมก็คือว่ามันจะล็อกไว้ตามตามนี้เลยล็อกไว้แล้วถ้าเราเข้าการ์ดซองเหลืองเข้าก็เขาก็จะเพิ่มตัวคูณให้เราถ้าตัวแดงเข้าเขาก็จะกระจายตัวคูณให้เราแบบนี้นะครับผมอ่าลักษณะการกินก็จะเป็นเหมือนเดิมครับแถวเหมือนเดิมสองคูณสองคูณสอง แปดแถวนะครับผมอ่าหลังจากนั้นผมจะมาทดลองการซื้อให้ทุกคนดูนะครับผมว่าซื้อเบ็ดอ่าเกมนี้ยังไม่สามารถซื้อได้ครับผมแต่วันนี้ผมจะมาลองปั่นแล้วอธิบายคร่าวๆให้ทุกคนดูนะครับสักห้าครั้งแล้วกันครับอ่าหนึ่งครั้งผ่านไปนะครับผมอ่ะเกมนี้จะเป็นค่อนข้างเกมที่สวยและเป็นเกมที่ใหม่น่าเล่นที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับผมอ่ะอ่าพอเรากดมาเรื่อยๆอ่าเราจะเห็นกระเป๋าเข้ามานะครับผมแนะนำว่าแค่สามตัวก็ถือว่าก็ได้แล้วนะครับผมถ้าเล่นเบ็ดหนักนะครับผมแต่ผมไม่แนะนำให้เล่นอ่าเบ็ดหนักมากเพราะว่าเกมนี้อาจจะเข้ายากหน่อยแต่ถ้าเข้าแล้วก็คือสุดๆไปเลยครับอ่านี่ดูดูตอนนี้ดูจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้กินมาแล้วครับอ่ากินมาแล้วตอนนี้นะครับผมอ่างั้นก็ผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ